เราไปว่ากันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการลูบคมผู้ปราบอิทธิพลเราทราบกันดีอยู่แล้ว รัฐบาลนี้เน้นมอบหมายหน้าที่การปราบผู้มีอิทธิพลให้กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นคือคุณชาดาไทยเศรษฐ์แต่ว่าเราก็ทราบมาเนืองๆว่ามีญาติของรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็พัวพันกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดี ล่าสุดญาติของคุณชาดาถูกจับได้ขณะมั่วสุมในโรงแรมกลางกรุง ยึดได้ทั้งยาไอซ์แล้วก็ปืนไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานครับ
กังวลเรื่องของการเข้ามาแทรกแซงของผู้มีอิทธิพลไหมคะ
ใครจะมาใหญ่กว่าผมอะ
เราหายามาจากไหนคะ รู้จักกับพี่ชาดานี่คือเป็นลูกพี่ลูกน้องหรือเป็นอะไรกันคะ
เรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวไหมคะพี่คะ
กลายเป็นเรื่องสุดฉาวเมื่อนายนรเศรษฐ์ถูกตำรวจบุกจับกุมตัวได้ในโรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพขณะที่เจ้าตัวกำลังนั่งมั่วสุมเสพไอซ์กับพรรคพวกอีกสามคนในห้องโดยมีของกลางมัดตัวเป็นไอซ์หกถุงปืนหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนปืนหกนัด แต่ที่น่าตกใจคือนายนรเศรษฐ์เป็นญาติของนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้ที่ได้รับมอบหมายให้ปราบมาเฟียและผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศแต่กลับกลายเป็นว่าคนใกล้ชิดกลับมาถูกจับเสียเอง
เราเสพบ่อยไหมคะพี่หรือว่านัดนัดมานัดกันมาบ่อยไหมคะ
พี่มีอะไรจะชี้แจงไหมตอนนี้
อยากชี้แจงไหมเครียดไหมพี่แล้วเราได้ติดต่อกับพี่ชาดาหรือยังคะพี่คะ
การสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสี่รายเป็นไปอย่างเข้มงวดตลอดทั้งวันทุกคนปิดปากเงียบไม่ตอบคำถามผู้สื่อข่าวมีเพียงทนายความที่ออกมาให้ข้อมูลว่านายนรเศรษฐ์ได้เล่าข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ฟังแล้วพร้อมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และในวันพรุ่งนี้ญาติของผู้ต้องหาทั้งหมดจะเตรียมหลักทรัพย์ไปประกันตัวในชั้นศาลโดยต่างคนต่างยื่นเป็นเงินสด สี่หมื่น บาท
แล้วเขายังไม่ได้ยังไม่ได้ให้การชั้นสอบสวนเลยตอนนี้เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหารวมๆมาแล้วก็ อ่าเราก็ปฏิเสธผู้ต้องหาทั้งสี่ก็ปฏิเสธไปก่อน
มีญาติติดต่อมา
ไม่มีเลยไม่มีใครติดต่อ แต่คุยกับแค่ผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ด้านผู้กำกับการสน.มักกะสันระบุคดีนี้ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลหนึ่งจับกุมตัวส่งมาให้ท้องที่สอบสวนดำเนินคดี โดยได้แจ้งข้อหาทั้งสี่คนฐานร่วมกันครอบครองไอซ์โดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติด ส่วนนายนรเศรษฐ์ถูกแจ้งข้อหาครอบครองปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาปืนโดยไม่มีเหตุอันควรเพิ่มไปอีกสองข้อหาและถึงแม้เจ้าตัวจะมีนามสกุลเหมือนกับนักการเมืองชื่อดังแต่ผู้กำกับการสน.มักกะสันยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกกังวลและไม่มีใครมากดดันในการทำคดี
เราผู้ต้องหามีอาการเครียดไหมคะหรือพูดอะไรบ้างไหมคะ
ก็ไม่พูดอะไรครับเขาก็นิ่งๆครับในส่วนที่นามสกุลเหมือน คนที่รู้จักใช่ไหมครับก็ไม่มีความกดดันนะครับเพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือทางเราก็ทำตามหน้าที่ทุกอย่างครับไม่ได้มีใครมากดดันอะไรเลยครับ
ร้อนไปยังนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยออกโรงปกป้องนายชาดาลูกน้องในสังกัดเผยนายชาดามีญาติเป็นร้อยเป็นพันคนเท่าที่ทราบนายชาดามีพี่น้องแค่นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเท่านั้นส่วนใครทำผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมายแม้จะนามสกุลเหมือนกันก็ยืนยันว่าจะไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น
ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะ คนละคนกันนะครับท่านชาดาญาติเป็นร้อยเป็นพันประเด็นก็คือใครทำผิดอะไรก็ต้อง ตามกฎหมายไม่มีการช่วยเหลือไม่มีอภิสิทธิ์ ไม่มีการเคลียร์ใดๆทั้งสิ้นอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว
คดีนี้สร้างความตกใจให้กับนายกเศรษฐาไม่น้อยเจ้าตัวถึงกับหน้าถอดสีเพราะเพิ่งจะทราบเรื่องแต่ก็เชื่อว่ากลไกทางกฎหมายจะมีความยุติธรรมไม่มีใครใช้อภิสิทธิ์อะไรได้ทั้งนั้น คนใกล้ตัวนายชาดาที่ถูกจับกุมนอกเหนือจากนายนรเศรษฐ์ที่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วยังมีนายวีรชาตินายกเทศมนตรีตำบลตลุกดูจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นลูกเขยก็เพิ่งจะถูกตำรวจกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบจับกุมไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว หลังเรียกรับสินบนจากผู้รับเหมาก่อสร้างในโครงการประปาหมู่บ้านแบบบาดาลสองโครงการเป็นเงิน หกแสน บาท ส่วนนายชาดาตอนนี้เดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนาประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ต้องรอดูหลังจากนี้นายชาดาผู้ที่ประกาศกร้าวว่าจะกวาดล้างผู้มีอิทธิพลให้สิ้นซากจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรทีมข่าวเอาให้ชัดรายงาน